ทรงโดเซอร์วิสครับ วันนี้จะพามาดูโซนิคครับ เข้าใหม่ครับคันนี้ ขายนะครับขาย มีเล่มครับคันนี้ ดูกันครับมาดูอะไรครับ มาดูอะไรรอบๆคันครับ ครับซองโดเซอร์วิสนะครับ กดติดตามกันด้วย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตามรูปนะครับอะไร เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆครับคันนี้ อะไรแบบนี้ครับ จวดๆครับ โครงมิเนียมเบาะมิเนียม โอ้โหเห็นแล้ว เบาะทรงสนาม มาดูกันที่ อะไรเลยครับ เอาจากชุดล่างนะครับ มาที่ขอบล้อนะครับ ขอบล้อบัญชัยครับทั่วไป นะครับ จานกึ่งครับ จานแท้กึ่ง นี่จานแท้ครับ แล้วก็ แกนโชคตัดครับ แกนโชคตัด สายเดิมปั๊มเดิม น็อตทอง2ตัว แล้วก็ไล่มาที่ชุดบนก็เป็น ปั๊ม ฐานดำครับ แล้วก็ประกับทั่วไป แล้วก็แผงคอครับ แผงคอยังวะ แผงคอตัววีบ่เขาเอื้นแผงคอสนามนะครับ เป็นอลูมิเนียม แล้วก็ สวิตช์ออฟรัน โดสวิตช์ออฟรัน แล้วก็มีหูยึดหน้ากากครับ แล้วก็มาเบิ่งที่หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำสร้าง หม้อน้ำ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นหม้อน้ำโซนิคหรือซีวีสร้าง แต่เพิ่งใหม่ๆครับสดๆร้อนๆเป็นคาบูกับเป็นคาบูเอ็นโป เทียมนะครับ กองน้ำมันใหญ่ ครับแล้วก็มาดูที่ชุดหลังครับ ชุดหลังก็ ไม่มีอะไรมากครับดุมหลัง110แล้วก็ฝาดำ โอ้โหสีลมแล้วโอ้ ตายสีลมแล้ว รถจะมันก็จะเป็นทรงโหลดนะครับรถ พร้อมลงสนามครับ อาร์มยืด2นิ้วครับ เป็นท่ออ้วนอเงินจุกโต โครงก็เป็นโครงท้ายมิเนียมครับ ท้ายมิเนียมถังมิเนียม นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปโหลดมานานครับก็เลย จัดเซอร์ไพรส์เลยครับ นี่ครับ รถหล่อๆเลย เสื้อคันนี้เป็น เสื้อหล่อนะครับ เสื้อหล่อ วาล์วโตผมไม่ได้วัดดูว่ามันขนาดเท่าไหร่ ก้าน2จังหวะ ก้านสองทีครับ เสื้อหล่อก้าน2ที นี่ก็จะ อันนี้ก็จะเซอร์ๆหน่อยนะครับเป็นสไตล์ผม นี่ครับหมดแล้วครับไม่มีอะไรมากคันนี้ครับเป็นกล่องเดิมชุดไฟย่อ ไม่มีอะไรมากชุดไฟบลูทูธ แล้วมาฟังเสียงกันเลยครับ ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นะครับลงส่งโหลดครับเมื่อกี้นะครับ เสียงท่อก็จะ ประมาณไหนนะครับ ยังไม่เปิดสวิตช์ครับ เสียงเครื่องเงียบๆครับเสียงเครื่อง เงียบๆครับคาบูผมจูนเองครับโด้เซอร์วิสจูนเอง เป็นลูกบอสนะครับลูกบอส67 มิล ครับเครื่องเงียบๆครับ ไม่ดังไม่ควันครับ ตอนนี้ขายครับ คาร์ดไม่หอนครับ เสียงท่อก็ประมาณนี้เลยครับ เอาครับเราคุยกันไม่รู้เรื่องครับ นะครับ รถช่องโด้เซอร์วิสครับ ขายนะครับคันนี้ก็ขายนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันไม่หอนครับ พร้อมจบครับคันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามช่องโด้เซอร์วิสด้วยนะครับผมครับ